บ้านหลังใหญ่ในย่านหรูเงียบสงบจนได้ยินเสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ สนามหญ้าเขียวขจี รถยุโรปราคาแพงจอดเรียงในโรงรถ แต่สำหรับภาคภูมิ ที่นี่ไม่เคยให้ความรู้สึกว่าเป็นบ้าน เขายืนอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องแต่งตัว สวมเสื้อเชิ้ตสีพื้นตัวเดิม รีดเรียบแต่ดูจืดจาง เสื้อผ้าทุกชิ้นในตู้ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนเรียบร้อย แต่เพราะเขาไม่มีสิทธิ์เลือก วันนี้ไปส่งกวินก่อน แล้วแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของตามลิสต์นี้ เสียงของนิชาดังขึ้นจากด้านหลัง เธอยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้โดยไม่มองหน้า น้ำเสียงราบเรียบ เหมือนสั่งเลขา ไม่ใช่พูดกับสามี ภาคภูมิรับมาเงียบๆ สายตากวาดผ่านรายการยาวเหยียด ของสด ของแห้ง ของนำเข้า ราคาแต่ละอย่างสูงจนเขาไม่กล้าคิดในใจว่าแพง แล้วเรื่องงานผมล่ะ เขาเอ่ยเสียงเบา เหมือนกลัวคำพูดตัวเอง นิชาหยุดแต่งหน้า มือที่ถือแปรงค้างอยู่กลางอากาศ เธอเงยหน้ามองเขาผ่านกระจก สายตานั้นไม่ได้โกรธแต่เย็นชา ก็ยังไม่ต้องทำไปก่อน ฉันบอกแล้วไง รายได้บ้านนี้ฉันดูแลได้ คำว่าบ้านนี้หลุดออกจากปากเธออย่างเป็นธรรมชาติ แต่สำหรับภาคภูมิมันเหมือนคำย้ำเตือนว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย ผมแค่อยากมีรายได้ของตัวเอง ไม่ใช่เอาเงินคุณมาใช้ตลอด นิชาหัวเราะเบาๆ หัวเราะแบบคนที่คิดว่าคู่สนทนาพูดเรื่องไร้สาระ อย่าทำตัวอ่อนไหวได้ไหมภาค คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเงินใครเยอะกว่า ประโยคนั้นไม่ดังแต่ชัดและเจ็บ ภาคภูมิก้มหน้าลง เขาไม่เถียง ไม่ตอบโต้ เพราะประสบการณ์สอนเขาแล้วว่าผู้ชายที่ไม่มีเงินไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะโต้แย้ง โต๊ะอาหารเช้าจัดอย่างสวยงาม แม่บ้านยืนรออยู่ด้านหลัง ทุกอย่างสมบูรณ์แบบราวกับภาพโฆษณา กวินลูกชายวัย8 ขวบ นั่งกินข้าวเงียบๆ เด็กชายชำเลืองมองพ่อแม่สลับกัน เหมือนรับรู้ถึงบรรยากาศตึงเครียด แม้ไม่มีใครพูดอะไร พ่อ วันนี้มารับผมเร็วๆได้ไหม เสียงใสๆถามอย่างระวัง ภาคภูมิยิ้มให้ลูก รอยยิ้มที่ต้องฝืนจนเจ็บมุมปาก ได้สิลูก ไม่ได้ นิชาตัดบททันที ฉันมีประชุมเย็นนี้ คุณต้องอยู่บ้าน กวินเงียบ เด็กชายก้มหน้าลงกินข้าวต่อ เหมือนเข้าใจตั้งแต่ยังไม่โตเต็มที่ว่าคำพูดของพ่อไม่มีน้ำหนัก ภาคภูมิกำช้อนแน่น นิ้วมือสั่นเล็กน้อย เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกลบออกจากบทบาทพ่อ รถคันหรูแล่นออกจากบ้าน ภาคภูมินั่งหลังพวงมาลัย แต่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองควบคุมอะไรได้เลย เขามองเงาสะท้อนตัวเองในกระจก ชายวัยใกล้40 หน้าตายังดีแต่แววตากลับว่างเปล่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัว เคยเป็นคนที่ภรรยาภูมิใจ แต่วันที่แต่งงานกับนิชา ทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน เงินของเธอ ธุรกิจของเธอ อำนาจของเธอ และเขากลายเป็นเพียงส่วนเกินที่ถูกเก็บไว้เพราะมีลูก ช่วงบ่าย ภาคภูมินั่งอยู่ในบ้านเพียงลำพัง บ้านหลังใหญ่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขาเปิดลิ้นชักหยิบสมุดบัญชีเล่มเล็ก ยอดเงินคงเหลือไม่ถึงหมื่น เงินที่เคยเก็บไว้หายไปกับค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ ค่าอะไรต่ออะไรที่เขาต้องขออนุญาตก่อนใช้ เสียงประตูดังขึ้น แม่นิชาเดินเข้ามาในบ้าน หญิงสูงวัยแต่งตัวหรู ดูภูมิฐาน สายตากวาดมองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า วันนี้ไม่ไปทำงานอีกแล้วเหรอ น้ำเสียงเหมือนถามแต่แฝงการตัดสิน ภาคภูมิยิ้มเจือน ผมลาไว้ครับ แม่ยายพยักหน้า ก็ดีจะได้ไม่เสียหน้า คำว่าเสียหน้าทำให้เขาชะงัก ผู้ชายถ้าไม่มีเงินก็อย่าทำตัวเป็นภาระ ดีแค่ไหนแล้วที่นิชายังเลี้ยงดู ภาคภูมิไม่ได้ตอบ เพราะรู้ดีว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ไม่มีค่าเท่าตัวเลขในบัญชีของลูกสาวเธอ คืนนั้นภาคภูมินอนมองเพดาน เสียงหายใจของนิชาสม่ำเสมออยู่ข้างๆ เขาหันมองภรรยาผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาเคยรัก แต่วันนี้กลับไม่แน่ใจว่าเธอยังมองเขาเป็นสามีอยู่หรือไม่ ในความมืดน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบงัน ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าผู้ชายไม่มีสิทธิ์เลือกแม้แต่ชีวิตของตัวเอง เขายังควรเรียกตัวเองว่าสามีอยู่ได้ไหม เสียงนาฬิกายังคงเดิน เหมือนชีวิตที่ไม่เคยหยุด แต่ศักดิ์ศรีของเขากำลังถูกหยุดไว้ใต้เงาเงิน เช้าวันถัดมา ภาคภูมิตื่นก่อนใครเหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะมีธุระ แต่เพราะเขาไม่อยากนอนอยู่บนเตียงเดียวกับความรู้สึกไร้ค่า ยิ่งลืมตาเห็นเพดานสูงหรูเท่าไร ยิ่งตอกย้ำว่าเขาเป็นเพียงผู้อาศัยในชีวิตของคนอื่น เขาลุกลงจากเตียงอย่างเงียบที่สุด เดินลงมาชั้นล่าง บ้านหลังใหญ่ยังคงนิ่งสนิท แม่บ้านยังไม่มา นิชายังไม่ตื่น กวินยังหลับ ภาคภูมิยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น มองไปรอบๆ เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงทุกชิ้น โคมไฟนำเข้า ภาพวาดติดผนังที่มีราคาสูงกว่าทั้งชีวิตการทำงานของเขาในอดีต ทั้งหมดนี้ไม่เคยเป็นของเขา เสียงส้นรองเท้าดังขึ้นจากบันได นิชาเดินลงมาในชุดทำงานเรียบหรู มือถืออยู่ในมือ สายตาจดจ่อกับหน้าจอมากกว่าคนตรงหน้า วันนี้แม่จะมาทานข้าวกลางวัน เธอพูดเหมือนบอกตารางงาน ภาคภูมิพยักหน้า ครับ แล้วก็ นิชาหยุดเดิน มองเขาเหมือนตัดสินอะไรบางอย่าง เรื่องงานของคุณ ฉันคิดดีแล้ว หัวใจเขากระตุก คุณว่าไงนะ คุณลาออกเถอะ บริษัทคุณมันไม่มั่นคง เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่ คำว่าลาออกหล่นลงมากลางอกเหมือนของหนัก ผมยังทำได้นะ ผมไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ นิชาถอนหายใจ คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอภาค การที่สามีฉันต้องไปทำงานได้เงินเดือนหลักหมื่น มันดูไม่เหมาะกับภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ อีกครั้งคำนี้ถูกใช้เป็นข้ออ้าง ฉันเลี้ยงคุณได้ ดูแลลูกได้ ดูแลบ้านได้หมด คุณแค่ทำหน้าที่พ่อก็พอ ภาคภูมิยืนแข็ง เขาอยากถามกลับว่าแล้วหน้าที่สามีล่ะ แต่คำถามนั้นไม่เคยมีพื้นที่ให้พูด เที่ยงวันแม่ยายมาถึงบ้านพร้อมรอยยิ้มภูมิใจ บ้านที่เธอเคยภาคภูมิใจเสมอว่าลูกสาวสร้างเอง โต๊ะอาหารกลางวันถูกจัดอย่างพิถีพิถัน แต่บรรยากาศกลับอึดอัดตั้งแต่คำแรก ได้ยินว่าภาคจะลาออกจากงานแล้วเหรอ แม่ยายถามพลางตักอาหารให้ตัวเอง ภาคภูมิชะงัก นิชายิ้มบางๆ ใช่ค่ะแม่ หนูคิดว่าดีกว่าปล่อยให้เขาอยู่บ้านดูแลกวิน แม่ยายหัวเราะเบาๆ ก็ดีแล้ว ผู้ชายที่หาเงินได้น้อยกว่าภรรยา ทำงานไปก็เสียศักดิ์ศรีเปล่าๆ ภาคภูมิกำช้อนแน่น คำว่าศักดิ์ศรีถูกพูดออกมาจากปากคนที่ไม่เคยรู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน อยู่บ้านก็อย่าให้รกนะ แม่ยายพูดต่อ อย่างน้อยก็ทำตัวให้สมกับที่เขาเลี้ยงดู คำว่าเขาเลี้ยงดูเหมือนตบหน้าเบาๆแต่ต่อเนื่อง นิชาไม่ห้าม ไม่ค้าน เธอนั่งกินข้าวอย่างสงบ เหมือนเห็นด้วยกับทุกคำ บ่ายวันนั้น ภาคภูมิเก็บของออกจากบริษัท กล่องกระดาษใบเล็ก บรรจุชีวิตการทำงานเกือบ10 ปี เพื่อนร่วมงานบางคนมองเขาด้วยความสงสาร บางคนซุบซิบเบาๆ เมียรวยก็ดีไป ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย คำพูดพวกนั้นไม่ได้ดัง แต่ชัดเจนพอจะทำให้เขาอยากเดินหนี เขาไม่ตอบ ไม่อธิบาย เพราะไม่มีใครอยากฟังความจริงของผู้ชายที่แพ้เงิน เย็นวันเดียวกัน ภาคภูมิไปรับกวินที่โรงเรียน เด็กชายวิ่งเข้ามากอดเขาแน่น พ่อ วันนี้แม่บอกว่าพ่อจะอยู่บ้านกับผมแล้วใช่ไหม เขายิ้มทั้งที่ใจแหลก ครับ กวินดูดีใจ แต่ภาคภูมิกลับรู้สึกเหมือนกำลังถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ จากหัวหน้าครอบครัว เหลือแค่พ่อบ้านที่ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจ คืนนั้น ภาคภูมินั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า เปิดไฟล์ประวัติการทำงาน นิ้วมือค้างอยู่เหนือแป้นพิมพ์ เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหางาน หรือกำลังหาความหมายให้ชีวิต เสียงนิชาดังขึ้นจากด้านหลัง อย่าคิดมากเลย ชีวิตแบบนี้คนอื่นอยากได้จะตาย เขาหันไปมองเธอ แต่ผมไม่อยากได้ นิชานิ่ง สายตาเปลี่ยนเป็นเย็นชา งั้นก็เก็บไว้คิดคนเดียว อย่าทำให้บ้านนี้มีปัญหา ประโยคนั้นตัดบทสนทนาและตัดหัวใจเขาไปพร้อมกัน ภาคภูมินั่งอยู่ลำพังหน้าจอสว่าง แต่อนาคตกลับมืดสนิท เขาเพิ่งเข้าใจในวันนี้ว่าเงินอาจซื้อบ้าน ซื้อชีวิต ซื้อคนรอบข้างได้ แต่ไม่มีวันซื้อศักดิ์ศรีของผู้ชายที่ถูกเหยียบซ้ำทุกวัน และบางทีความจนที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่คือการไม่มีเสียงในชีวิตของตัวเอง ฝนตกตั้งแต่เช้า เม็ดฝนกระหน่ำลงบนหลังคาบ้านหรูอย่างไม่ปราณี เหมือนตั้งใจย้ำว่าวันนี้จะไม่มีอะไรเบาลงเลย ภาคภูมินั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวคนเดียว กาแฟในแก้วเย็นชืด เขาไม่รู้ว่าตัวเองนั่งมานานแค่ไหน รู้เพียงว่าเขาไม่มีเหตุผลจะลุก ตั้งแต่ลาออกจากงาน วันของเขากลายเป็นวงจรเดิม ตื่น ดูแลลูก ทำงานบ้าน รอภรรยากลับ บ้านหลังนี้ไม่เคยเงียบ แต่ก็ไม่เคยอบอุ่น เสียงรถดังขึ้นหน้าบ้าน ภาคภูมิหันไปมองโดยอัตโนมัติ นิชากลับเร็วกว่าปกติ เธอเดินเข้ามาในบ้านสีหน้าเคร่งเครียด ถอดรองเท้าอย่างหงุดหงิด กระเป๋าถูกวางลงบนโต๊ะเสียงดัง แม่จะมานอนที่นี่สักพัก นิชาพูดขึ้นทันทีโดยไม่มองหน้าเขา ภาคภูมิชะงัก ทำไมครับ บ้านแม่ซ่อม แล้วนี่ก็บ้านฉัน คำว่าบ้านฉันทำให้เขานิ่งไปทั้งตัว แต่แม่คุณมาอยู่หลายวัน ผมอยากให้บอกล่วงหน้า นิชาหันมามอง สายตาเหมือนมองคนไม่รู้หน้าที่ คุณต้องขออนุญาตอะไรหรือเปล่า อย่าลืมนะ บ้านหลังนี้ฉันซื้อเอง ประโยคนั้นหล่นลงมาเหมือนของหนัก ไม่ดังแต่ทุบใจจนแตก เย็นวันเดียวกัน แม่ยายย้ายกระเป๋าเข้ามา สั่งการแม่บ้านเหมือนเจ้าของตัวจริง ห้องนี้ฉันนอนนะ ภาคเก็บของออกให้เรียบร้อย ภาคภูมิยืนฟังเงียบๆ ไม่ใช่เพราะยอม แต่เพราะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เขาขนของออกจากห้องทำงานเล็กๆ ห้องเดียวที่เคยเป็นพื้นที่ของตัวเอง แต่ตอนนี้ต้องยกให้แม่ยาย เขายืนมองห้องโล่งเหมือนชีวิตที่ถูกย้ายออกทีละส่วน คืนนั้นฝนยังตกไม่หยุด กวินนั่งทำการบ้านอยู่บนโต๊ะ ภาคภูมินั่งข้างๆคอยสอน นิชากับแม่ยายนั่งดูทีวี เสียงหัวเราะดังเป็นพักๆ พ่อครับ กวินเงยหน้าถาม ทำไมยายไม่ชอบพ่อ คำถามนั้นทำให้ภาคภูมิกลืนน้ำลายยาก อย่าพูดแบบนั้นลูก ยายแค่ไม่ค่อยเข้าใจพ่อ กวินเงียบก่อนจะพูดเบาๆ แต่แม่ก็ไม่เคยปกป้องพ่อเลย เด็ก8 ขวบพูดในสิ่งที่ผู้ใหญ่บางคนไม่กล้ายอมรับ ภาคภูมิยิ้มให้ลูก แต่รอยยิ้มนั้นเจ็บลึกกว่าที่เคย หลังจากกวินเข้านอน ภาคภูมิยืนอยู่ที่ระเบียง ฝนเริ่มซา แต่ความอึดอัดในอกกลับหนักขึ้น นิชาเดินออกมายืนข้างเขาแต่ไม่ใกล้ คุณเงียบไปนะ เธอพูดเรียบๆ ผมแค่รู้สึกว่า เขาหยุดเพราะไม่รู้จะเริ่มตรงไหน คุณรู้สึกมากไปเอง นิชาตัดบท อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ภาคภูมิหันไปมอง เรื่องเล็กสำหรับคุณ แต่สำหรับผมมันคือศักดิ์ศรี นิชาหัวเราะเบาๆ ศักดิ์ศรีมันเอาไปจ่ายค่าอะไรได้บ้างล่ะ ประโยคนั้นเหมือนมีด คมและแทงลงตรงกลางอก อย่างน้อย ภาคภูมิพูดเสียงสั่น ผมก็เป็นสามีคุณ นิชานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆชัดๆ ภาค ในบ้านหลังนี้คุณไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง โลกทั้งใบของเขาหยุดหมุน ทุกอย่างเป็นของฉัน เงิน บ้าน ชีวิตที่คุณใช้อยู่ คุณแค่อาศัย คำว่าอาศัยฆ่าความเป็นสามีของเขาในพริบตา ภาคภูมิยืนตัวแข็ง ลมหายใจติดขัด หัวใจเหมือนถูกบีบ งั้นผมควรอยู่ตรงไหน เขาถามเสียงเบา นิชาไม่ตอบ เธอเดินกลับเข้าบ้าน ทิ้งเขาไว้กับฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง คืนนั้นภาคภูมินอนไม่หลับ เขานั่งอยู่ปลายเตียง มองเงาตัวเองในกระจก ผู้ชายที่ไม่มีห้องเป็นของตัวเอง ไม่มีเงิน ไม่มีเสียง เขานึกถึงคำพูดของลูก นึกถึงสายตาของคนรอบข้าง และคำตัดสินจากภรรยา บ้านที่ไม่มีที่ยืนไม่อาจเรียกว่าบ้านได้ และในวินาทีนั้น ความคิดหนึ่งเริ่มก่อตัวในใจเขาอย่างเงียบงัน ถ้าบ้านนี้ไม่ใช่ของเขา บางทีชีวิตของเขาอาจต้องเริ่มที่อื่น เช้าวันนั้น ภาคภูมิตื่นขึ้นพร้อมความเงียบ ไม่ใช่ความเงียบของบ้าน แต่เป็นความเงียบในใจ ความรู้สึกที่เหมือนอะไรบางอย่างหยุดพังและเริ่มแข็งตัว เขาลุกจากเตียงอย่างช้าๆ ไม่รีบ ไม่ถอนหายใจ ไม่รู้สึกหนักเหมือนทุกวัน หลังจากประโยคในบ้านหลังนี้คุณไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง เขานอนไม่หลับทั้งคืน แต่ไม่ได้ร้องไห้ เพราะบางความเจ็บมันลึกพอ มันจะไม่ทำให้ร้อง แต่มันจะทำให้ตื่น ภาคภูมิไปส่งกวินที่โรงเรียนเหมือนเดิม แต่วันนี้เขามองถนนมองผู้คนต่างจากทุกวัน เขาเริ่มเห็นชีวิตคนอื่น พ่อแม่ที่รีบไปทำงาน คนขับแท็กซี่ แม่ค้าหน้าปากซอย ทุกคนมีที่ไป มีภาระ มีศักดิ์ศรีในแบบของตัวเอง และเขาไม่ควรเป็นคนเดียวที่ไม่มีมัน กลับถึงบ้าน ภาคภูมิไม่เปิดทีวี ไม่หยิบผ้าถูพื้น ไม่ทำตัวให้ยุ่งเพื่อกลบความว่าง เขาเดินเข้าห้องเก็บของ ค้นกล่องกระดาษใบเก่า หยิบโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าออกมา เครื่องนี้คือของเพียงไม่กี่อย่างที่เขาซื้อเอง ก่อนแต่งงาน ก่อนชีวิตจะถูกกำหนดโดยเงินคนอื่น เขาเปิดมันขึ้นมา เสียงพัดลมดังหึ่งเบาๆ หน้าจอสว่างช้าๆ เหมือนใจของเขาที่เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง ภาคภูมิไม่ใช่คนไม่มีความสามารถ เขาเคยทำงานด้านวางระบบโลจิสติกส์ เคยคุมทีม เคยเจรจากับลูกค้า เพียงแต่ไม่มีใครเห็นค่า เพราะเขาไม่มีเงินก้อนใหญ่วางบนโต๊ะ เขาเริ่มจดไอเดีย บริการขนส่งเฉพาะทาง งานที่ไม่ต้องใช้ทุนสูง แต่ใช้ประสบการณ์ เขาไม่ได้ฝันใหญ่ ไม่ได้คิดรวย เขาแค่คิด ขอมีรายได้ของตัวเอง ขอมีพื้นที่ยืนที่ไม่ต้องขอใคร หลายวันผ่านไป ภาคภูมิทำทุกอย่างเงียบๆ รับงานเล็กๆจากคนรู้จักเก่า ช่วยวางแผน ช่วยแก้ปัญหา เงินไม่มากแต่เป็นเงินที่เขาหาเอง เขาเก็บใส่บัญชีของตัวเอง บัญชีเล่มเล็ก ยอดเงินยังน้อยแต่หัวใจหนักแน่นขึ้น จนวันหนึ่งนิชากลับบ้านเร็วกว่าปกติ เธอเห็นภาคภูมินั่งอยู่หน้าคอม โต๊ะรกด้วยกระดาษ สายตาเขาจดจ่อ ไม่ลุกมารับ ไม่ถาม ไม่เอาใจ คุณทำอะไร น้ำเสียงเริ่มแข็ง ภาคภูมิหันไปมอง ทำงาน คำตอบสั้นแต่ชัด นิชาหัวเราะ อย่าบอกนะว่าแอบหางานทำ ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่จำเป็น ภาคภูมิลุกขึ้น ยืนตรงครั้งแรกในรอบนานที่เขาไม่ก้ม ผมจำเป็นครับ สำหรับผม นิชานิ่ง เหมือนไม่คุ้นกับน้ำเสียงนี้ คุณกำลังฝืนตัวเอง แล้วก็เสียเวลาฉัน ภาคภูมิสูดลมหายใจ ผมไม่ได้ขอเงินคุณ ไม่ได้ใช้ชื่อคุณ ไม่ได้ทำให้บ้านนี้เดือดร้อน นิชาขมวดคิ้ว แต่คุณกำลังทำให้ฉันดูเหมือนเลี้ยงสามีไม่ไหว คำว่าดูเหมือนสะท้อนชัดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ ไม่ใช่ความรู้สึกเขา แต่คือภาพลักษณ์ของตัวเอง คืนนั้นแม่ยายรู้เรื่อง ผู้ชายไม่มีเงินแล้วอยากทำธุรกิจ มันจะไปรอดอะไร เธอพูดต่อหน้านิชา ต่อหน้าภาคภูมิโดยไม่ลดเสียง อย่าลืมนะ ถ้าพังขึ้นมา อย่ามาขอเงินลูกฉัน ภาคภูมิมองหน้าเธอแล้วตอบเพียงประโยคเดียว ผมไม่ขอครับ เสียงเขานิ่ง ไม่สั่น ไม่อ้อน นิชาหันมามองแววตาเปลี่ยน ไม่ใช่โกรธ แต่คือไม่พอใจที่เริ่มควบคุมไม่ได้ คืนนั้นภาคภูมินอนมองเพดานหัวใจยังเจ็บ แต่ไม่กลวงเหมือนก่อน เขารู้ดีว่าเส้นทางนี้ไม่ง่าย อาจล้ม อาจพัง แต่ต่างจากเดิมตรงที่นี่คือทางที่เขาเลือก และครั้งแรกในรอบหลายปี เขาหลับลงโดยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่า ความเปลี่ยนแปลงของภาคภูมิไม่ได้เกิดขึ้นอย่างหวือหวา ไม่มีข่าวดี ไม่มีเงินก้อน ไม่มีคำชมจากใคร แต่นิชารับรู้ได้ เขาไม่เงียบเหมือนเดิม ไม่รอคำสั่ง ไม่รีบเอาใจ ไม่ขอเงิน และนั่นทำให้บ้านหลังนี้เริ่มไม่อยู่ในมือเธออย่างที่เคย ภาคภูมิออกจากบ้านเช้ากว่าปกติ กลับดึกขึ้น โทรศัพท์มีสายเข้า โน้ตบุ๊กไม่ถูกปิดทิ้งไว้เหมือนก่อน เงินในบัญชีของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นทีละน้อย ไม่มากพอจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ แต่พอจะเรียกว่ายืนด้วยตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่นิชารับไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ นิชาพูดขึ้นในคืนหนึ่ง ขณะภาคภูมิกำลังตอบอีเมล ผมไม่ได้ทำเพราะจำเป็น เขาตอบโดยไม่เงยหน้า ผมทำเพราะผมเลือก คำว่าเลือกทำให้เธอเงียบไปชั่วครู่ อย่าลืมว่าคุณยังอยู่ในบ้านฉัน เธอพูดเสียงเรียบแต่แฝงคำเตือน ภาคภูมิหยุดพิมพ์เงยหน้าขึ้นสบตา ผมไม่เคยลืม แต่ผมก็ไม่ลืมเหมือนกันว่าผมเป็นใคร นิชาหัวเราะ ไม่ขำ แต่เย็น คุณกำลังคิดว่าตัวเองสำคัญขึ้นใช่ไหม เพราะหาเงินได้นิดหน่อย คำพูดนั้นตั้งใจลดค่าเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ภาคภูมิไม่ก้ม เงินนิดหน่อยของผม เขาพูดช้าๆ ไม่ได้เป็นเงินที่เท่ากับเงินคุณ แต่เป็นเงินที่ผมหาเอง นิชานิ่ง ดวงตาแข็ง เธอไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ความรู้สึกที่สามีเริ่มไม่อยู่ใต้คำสั่ง แม่ยายเริ่มขยับ อย่าให้ผู้ชายเหลิง เธอพูดกับลูกสาว เดี๋ยวจะคิดว่าตัวเองใหญ่ คำพูดนั้นไม่ต่างจากการยุยง แต่นิชาเลือกเชื่อ วันหนึ่ง นิชาไปรับกวินจากโรงเรียนแทนภาคภูมิ โดยไม่บอกล่วงหน้า วันนี้แม่มารับนะลูก เธอพูดพร้อมรอยยิ้ม กวินชะงัก แต่พ่อบอกว่าจะมา พ่อยุ่ง เธอตัดบท ต่อไปแม่จะจัดการเรื่องนี้เอง เด็กชายไม่เถียงแต่เงียบ สายตานั้นทำให้ภาคภูมิรู้ในคืนนั้นว่ามีบางอย่างกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือ คุณไม่ควรเอาลูกมาเกี่ยว ภาคภูมิพูดเสียงต่ำ พยายามควบคุมอารมณ์ ฉันเป็นแม่ นิชาตอบทันที ฉันมีสิทธิ์ แต่ผมก็เป็นพ่อ เขาสวน น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย กวินไม่ใช่ทรัพย์สินของใคร นิชาหัวเราะ เสียงนั้นไม่อ่อนโยนเหมือนเคย คุณกำลังลืมสถานะตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่มีฉัน คุณคิดว่าคุณจะเหลืออะไร คำถามนั้นไม่ใช่คำถาม แต่มันคือการข่ม ภาคภูมิหลับตาลงสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดออกมา ถ้าผมต้องอยู่กับคำถามนี้ไปตลอดชีวิต ผมอาจต้องคิดใหม่ว่าผมควรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ห้องทั้งห้องเงียบงัน นิชามองเขาสายตาแข็งกร้าว คุณกำลังขู่ฉันหรือไง ผมไม่ได้ขู่ ภาคภูมิตอบ ผมแค่พูดความจริง เธอยืนขึ้นกอดอก พูดชัดทุกคำ ถ้าคุณคิดจะไป ก็อย่าลืมว่าลูกจะอยู่กับฉัน ประโยคนั้นคือมีดที่เธอเลือกใช้ ภาคภูมินิ่งไม่โวยวายไม่ทุบโต๊ะไม่ร้องขอ แต่ในใจมีบางอย่างขาดลงจริงๆ คืนนั้นเขานั่งอยู่ในรถไม่ขับออกไปไม่กลับเข้าบ้าน น้ำตาไหลไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเจ็บ เจ็บที่อำนาจถูกใช้กับลูก กับหัวใจพ่อคนหนึ่ง เขาเพิ่งเข้าใจว่าราคาของการมีอำนาจคือการทำลายทุกอย่างที่ขวางทาง แม้แต่ครอบครัว และในความเงียบของรถคันนั้น ภาคภูมิตัดสินใจแล้วว่าถ้าศักดิ์ศรีของเขาต้องแลกกับการอยู่ต่อ เขาจะไม่ยอมจ่ายราคานั้น เช้าวันนั้นบ้านหลังใหญ่เงียบกว่าทุกวัน ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม แต่เป็นความเงียบที่เหมือนทุกอย่างตกลงแล้ว ไม่มีอะไรต้องพูดเพิ่ม ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีก ภาคภูมิตื่นขึ้นก่อนฟ้าเริ่มสว่าง เขาลุกจากเตียงอย่างเงียบที่สุด ไม่ปลุก ไม่เหลียวมอง เสื้อผ้าไม่กี่ชุด เอกสารส่วนตัว โน้ตบุ๊กเครื่องเก่า ทั้งหมดถูกจัดใส่กระเป๋าใบเดียว ของที่เขาซื้อเอง ของที่เป็นของเขาจริงๆมีแค่นี้ เขาเดินลงมาชั้นล่าง แสงเช้าอ่อนๆส่องผ่านกระจกบานใหญ่ บ้านยังสวย ยังหรู ยังสมบูรณ์แบบ แต่ไม่ใช่ของเขา และไม่จำเป็นต้องเป็นอีกต่อไป บนโต๊ะกินข้าว เขาวางซองเอกสารไว้หนึ่งซอง ด้านในคือสำเนาเอกสารบริษัทเล็กๆที่เขาตั้งขึ้น บัญชีธนาคารของตัวเอง และจดหมายสั้นๆ ผมไม่เอาอะไรจากบ้านนี้ ไม่เอาเงิน ไม่เอาทรัพย์สิน ผมแค่ขอสิทธิ์ที่เป็นพ่อของลูก ลายมือเรียบ ไม่โกรธ ไม่กล่าวโทษ ภาคภูมิเดินไปหยุดหน้าห้องกวิน ประตูแง้มอยู่ เด็กชายยังนอนหลับ กอดหมอนใบเดิมแน่น เขานั่งลงข้างเตียง ลูบผมลูกเบาๆ ไม่กล้าปลุก ไม่อยากให้ภาพสุดท้ายเป็นภาพของน้ำตา พ่อยังเป็นพ่อของหนูเสมอ เขาพูดเบาๆเหมือนกระซิบกับหัวใจตัวเอง น้ำตาหยดลงบนผ้าปูเตียง เขารีบเช็ดแล้วลุกขึ้น ถ้าอยู่ต่อเขาอาจจะอ่อนแอ และถ้าอ่อนแอเขาจะไม่มีทางสู้เพื่อลูกได้เลย เสียงส้นรองเท้าดังขึ้นจากชั้นบน นิชายืนอยู่บนบันไดในชุดทำงาน พร้อมสีหน้าที่อ่านไม่ออก คุณกำลังจะไปจริงๆสินะ เธอถาม ภาคภูมิพยักหน้า ครับ เพราะเรื่องเงิน เธอถามต่อ เหมือนยังไม่เข้าใจ เขาส่ายหน้า เพราะเรื่องศักดิ์ศรี นิชาหัวเราะเบาๆ ศักดิ์ศรีมันเลี้ยงลูกได้เหรอ ภาคภูมิมองเธอ สายตานิ่ง ไม่โกรธ ไม่อ้อน ผมไม่รู้ครับ แต่ถ้าผมไม่มีมัน ผมจะเลี้ยงลูกให้เป็นคนได้ยังไง คำตอบนั้นทำให้เธอเงียบไปชั่วขณะ ถ้าคุณออกไป นิชาพูดช้าๆ คุณจะไม่ได้อะไรเลย ผมรู้ เขาตอบทันที คุณอาจไม่ได้เจอลูกบ่อยๆ เธอเสริม เหมือนยังลองเชิง ภาคภูมิสูดลมหายใจลึก ผมพร้อมสู้ในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ขอ แต่ขอสิทธิ์ในฐานะพ่อ นิชามองเขานาน เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นสามี ไม่กลัว ไม่ถอย ไม่พยายามเอาใจ และนั่นทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าอำนาจในมืออาจไม่แน่นเหมือนเดิม แม่ยายเดินออกมาจากห้องรับแขก มองกระเป๋าในมือเขา แล้วหัวเราะ ไปก็ดี ผู้ชายอย่างเธออยู่ไปก็รกบ้าน ภาคภูมิหันไปมองโค้งศีรษะเล็กน้อย ขอบคุณที่ให้ผมได้รู้ว่าผมไม่ควรอยู่ตรงไหน แม่ยายชะงัก เพราะน้ำเสียงนั้นไม่ได้แพ้ ไม่ได้โกรธ แต่มันหลุดพ้น ประตูบ้านเปิดออก ลมเช้าพัดเข้ามา ภาคภูมิเดินออกไปไม่หันกลับ รถแท็กซี่จอดรออยู่ เขานั่งลงปิดประตู บ้านหลังใหญ่ค่อยๆถอยห่างเหมือนชีวิตช่วงหนึ่งที่สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ หลายเดือนต่อมา ภาคภูมินั่งอยู่ในออฟฟิศเล็กๆ เช่าห้องแคบๆแต่เป็นของเขา งานยังหนัก เงินยังไม่มากแต่ทุกบาทเป็นเงินที่เขาหาเอง เขาได้เจอกวินสัปดาห์ละ2 ครั้ง ไม่มากแต่พอให้เห็นว่าพ่อยังยืนอยู่ได้ โดยไม่ต้องเหยียบใคร คืนหนึ่งกวินถามเขาเบาๆ พ่อไม่เสียใจเหรอที่ออกจากบ้านหลังใหญ่ ภาคภูมิยิ้มกอดลูกแน่น พ่อเสียใจนะ แต่พ่อไม่เสียใจที่เลือกตัวเอง เด็กชายพยักหน้าซบอกพ่อ และในวินาทีนั้นภาคภูมิรู้ว่าเขาไม่ได้แพ้ เขาแค่เลือกไม่อยู่ใต้เงาเงินอีกต่อไป